พี่น้อง กินข้าวกับบอสจ้า อย่าฝ่าอิ่มกินแน่โอ้ย แนวอยากแนวกิน มื้อนี้หลายแห้งพี่น้องแนวกินหลาย สละ ปลา กุ้ง กุ้งเนียนแฟนแม่บัวตูมมันเอามาฝากนะคะ อันกุ้งจากบ่อแฟนแม่บัวตูม
แต่แบบว่าจะคนนั่นเซลขึ้นเลย
เออ
ปึ๊บเลย
<laughs> เพิ่นมีแฟนเลี้ยงกุ้งอยู่ทางพี่
เอิ้นซอเด้อ
เออซ้อ
บ่กุ้ง
ซ้อบัว ซ้อตูม ซ้อตูมบ่อกุ้งนะคะ เพิ่นมีอัน
ตูมกุ้งสด
เออตูมกุ้งสด อยู่ข้างทางบ่ใส่ออกซิเจนไว้จังซี่บ่ หลากหลายพี่น้องมาเบิ่งอันนี้นี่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  คือมีปลาแดกตอนปลาแดกตอนมาใส่
อายุกว่าเฮาดี
บ่
มันนี่
เอาปลาแดกตอนมาน่ะติ
สีแซ่บคือหยัง
เออปลาแดกต้มเบิดบ่
ต้มก็ยังอยู่แต่ว่าเลือกตอนเพราะว่าตอนมันแซ่บ
บ่
ตอนมันได้
กินให้เบิ่งในอาร์ตกินเป็นตอนเป็นตัว
ปากแน่สัน
กินให้ฉันจักสามคำแน่แล้วเร็วเออ
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
เออ ใส่กินเบิ่งอยู่
บ่แซ่บก็แซ่บบ่ล่ะเจ้าของตำเอง
ผู้ใดเป็นผู้ตำเธอติตำมาบ่เข้มตัว
ตำสองเทีย
คือได้ตำสองเทีย
แซ่บล่ะ
ปลาแดกไปกี่เดือน
เชื่อเรื่อง
ไปกี่เดือนฉันมักเลย เอาแต่แรกก็ได้เทติ่ม
บ่แซ่บ
มันบ่แซ่บไม่ได้ตำรวจ มีแมงสีบ่แดกสิเนาะเดือดๆเนาะ
เจ็บนิ้วล่ะ แต่กินแล้วก็เจ็บนิ้ว
อันกินข้าว
ได้ยินเสียง เจ๊โต้ง
เอาเขาขึ้นซุมื้ออยู่ เด็กๆแล้วจังนอน เมื่อวานละว่าละปวดนิ้วว่าฉัน
หมายถึงว่าตอนคอนเสิร์ตเราไม่ได้ออกติมันนี่
ออก กินไปแต่แซ่บเพราะว่าของหวานบุยเขาบุยเขาไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ปัดดาก
ปัดดากนี่บอกเขาว่า กินแล้วปัดดากนี้เป็นซี่ตีเขาว่า
แม่ไปพูดทางคุณแม่ แม่ก่อนมันจะดังคุณ
กินแล้วปัดดากนี้เขาว่าบอกว่าสิ
เสียงเด้อ
แม่ถือยักเคียงเนี่ยเอา
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์แพ้ว้าว
เอาเออโอ้ยมือมันจะถือกล้องเออไปจับมันสิเออเออจังสิล่ะ เอากุ้งมาแน่นะแม่ถ้าหลังเจ้าน่ะ มาพี่น้องมา แกกี่สิลุยเอง เอาไงนะพี่น้ำจิ้มลูกอาด เร็ว
ลงนี่
ไม่ได้ลงนี่แน่
มาหาน้ำมันได้กินเขาเด้อมากินไปมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
แซ่บหลายจ้า
ปลาเบิ่งกุ้งหัวมันมัน
คือว่าเบิร์ดฉากนี้สิรู้ว่าชิ
พี่น้อง กุ้งหัวแม่ตูมสดนี่หลี
อาจับให้แม่เนี่ย
ไปแล้ว
จับของอาร์ตนี่แม่
แม่งเลี้ยงไหนเลี้ยง
ครับครับ มันหัวมันพี่น้อง
พี่น้อง
หัวมัน
ใหญ่
มันแซ่บพี่น้องมีแต่มัน มักมากได้นี่
แจ๊คกี้กินกุ้งน้องอาร์ตกิน
เห็นบ่ เขาว่าคอเลสเตอรอลมันอยู่ตรงนี้
กินสองตัวไปอิ่มเลย
ไอ้กับก็ต้องแกะ ซับแกะที่แจกว่ามันบอกครับ ซับแกะก่อยนี่
เจ้าของกุ้งซ้ำแขนมาแม่
โอ้ย
ฮะ
อันนี้ถามกันก็ได้นะ
เอาไปแหละ
มันมีกรณีต่างๆอยู่ มันสรุปว่าท่านใด
พวกเขารอบหรือเปล่าพวกเขารอบสุดท้าย
อันนี้รอบล่าสุดเหรอ
อันนี้รอบล่าสุดพวกเขารอบล่าสุด
เขาก็ต้องเป็นที่
เขินยืนเขินที่ว่าสันวิ่งที่ว่าสัน
ไม่อยากบอกเลย
บอกเขา บอกพี่ลาตีมาพอตาดู
อันนี้มันคืออย่างมัน
ยืนบิดจะหนอกเป็นประกาศบอก
แค่แล้วเขาถามเธอเป็นเขาคุยระบบเธอเป็นสัมภาษณ์สื่อเป็นบอ
อร่อย
เดี๋ยวพวกเขารอ
อย่าเพิ่งมีใจเด้อแม่สรุปแล้วจะเป็นสะพาน อย่าเพิ่งมีใจนะคะ บางหันเอื้อนสอบอะไรเป็นเขาสิขาเขาไปเรียนไปทำความสะอาดบอกกุ้ง
เขาจะเอาไปห้อยปูน ห้อยปูนบอ
มันเห็นบ่แม่
บางหันเอื้อนสอบอยู่ดีๆอยู่ก็ได้
รถไทยไปละนะ
เขาเปลี่ยนสถานะไม่แต่สู น้ำจิ้มแซ่บ
เนื้อกุ้ง เพราะปนไหนมันส่งสายสู้
นั่น
น้ำจิ้มอยู่ในนั้นแม่
สู
อยู่ในกล่องสีกล่องใหญ่ๆนะ
เบิ่งปลากุ้งพี่น้อง
จิ้มกุ้ง น้ำจิ้มกุ้งสีแดง
ไปดูได้
เอาย้ำเลยสิพาเจ้ากิน มันบ่เศร้ากับบ่อิ่มไปแล้วเนาะ
อันอิ่มกับเศร้าเหรอ
หมูบ่เศร้าเนี่ย
มันโซกันแม่ไม่ได้มา
กินข้าวเขาได้บอกพื้นคนมันแซ่บเลย
จะบอกพื้นไม่ได้บอกพื้นไหน
ก็พื้นหัวเจ้าเนี่ย
ตอนนี้
ตอนนี้แล้วพี่น้องเด้อมานี่บ๊ายบายกดเข้าได้แม่กดจังแดง
ไปดิ